สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ กับการทำความสะอาดรัก นี่ก็มูล ปกติแล้วนะคะนี่ แต่ออกจากผอมๆ
ว่ามันงวดขึ้นนี้เป็นหลายวันครับ
ถ่ายออกเยอะนะคะนี่ออกจากผอมๆนิดนึง เดี๋ยวนะคะ ท้องไม่เต่งตึง เพราะว่ารอบนี้เป็นหลายวันนะคะ อันนี้ก็หยุดได้2 วัน 3 วันแล้วนะคะนี่
ง่ายๆก็ว่าช้างถ่ายท้องเป็นกันทุกตัวแหละครับ
ก็อาจจะผอมลงนะ เพราะว่าช้างก็ถ่ายท้องนะคะ ร่างกายเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่เศษมูล
เพราะว่าถ่ายท้องมันก็เป็นกันทุกตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ ลงตัวทุกตัว
อาจจะผอมลงนะคะ อันนี้ร่าเริงเพราะว่าเราก็ตัดต้นไม้นะคะ เหมือนในคลิปนะคะ มาให้ทาน มาให้กินนะคะ ก็จะมีทั้งต้นกระฮุง ต้นคอหงบ่ ต้นกระดูกอึ่งนะคะ ตัดมาให้กิน กินแล้วดับเลย <laughs> กินแล้วดับเลยนะคะ ก็คือเหมือนเขากินแล้วเขาถูกกันกับต้นใบแข็งๆ อันนั้นต้นแข็งๆนั่นเนาะ กินแล้วก็หายเลยนะคะ คือจังแบบไม่ค่อยถ่ายนะคะ ปกตินะคะ ตอนนี้ก็คือกินเก่ง
กินแรงมาก
อ๋อ ตอนนี้ก็กินเก่งนะคะ เพราะว่าหิว กลับมาปกติแล้วก็จะหิวนะคะ
ช่วงถ่ายท้องมันจะไม่ค่อยกินอะไรนะครับ
กินไม่เยอะนะคะ กินปกติอยู่แต่กินไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้ก็คือดิ้นเก่งเลยนะคะ สับปะรดนะคะ สับปะรดอยู่ใกล้ๆนี้ก็คือดิ้นเอาจนหมดเลยนะคะ ข้างๆนี่ ดิ้นเอาจนหมดเลยนะคะ สับปะรด นี่ก็มาอัปเดตนะคะ ว่าปกติแล้วนะคะ ดูมูลนะคะ มูลก็แข็งสวยปกติแล้วนะคะนี่ แต่รอบนี้เขาถ่ายท้องไม่มีพยาธิเนาะ ไม่มีพยาธิเลยนะคะ รอบนี้ ช่วงกลางวันเราก็พาเข้าป่านะคะ
ไม่มีดินครับ มีแต่
วันแรกมีดิน
วันแรกมีดินนิดหน่อย นิดหนึ่ง
มีดินนะคะ วันแรก วันหลังมาก็
ดินไม่มี
ไม่มีดินนะคะ มูลก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะ ปกติไม่มีพยาธินะคะ
สีเขียวเขาจะไม่ดำเหมือนตัวอื่นเขา
ถ่ายปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ 2 วัน 3 วันวันนี้เนาะ ปกติแล้วนะคะ แต่ออกจากผอมๆนะคะนี่ <laughs> ตัวนี้ก็พยายามพาไปเข้าป่านะคะเนาะ ไปเติม <laughs> ไปเติมนะคะ ไปเติม ไปเติมความสมบูรณ์ อ้อยก็ยังไม่ได้เลยนะคะ อ้อยค้างออเดอร์อยู่ตอนแรกว่าได้แล้วนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะ มันนานนะคะ น่าจะขายให้เจ้าอื่นแล้วหรือไม่ก็เผาทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าอ้อยตรงนั้นมันเป็นอ้อยโละนะคะ ไปดูแล้วไม่ทันนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปตัด ยังไม่ได้ไปหาที่ใหม่เลยนะคะ ออเดอร์ก็ค้างของพี่นานะคะ ของพี่นาอยู่200คะแนนนะคะ นี่ หักทิ้ง อ้อยของเราก็สุดท้ายแล้วเหมือนกันนะคะนี่ เติมความหวานนะคะ ให้ไม่อ้วน ก็ในรอบหลายๆปีนะคะ หรือว่าหลายๆปีแหละนะคะ ที่เห็นเขาถ่ายท้องแบบนี้นะคะ
รอบนี้เป็นนานกว่าเป็นแรง
รอบนี้เป็นเกือบอาทิตย์นะคะเนาะรอบนี้เนาะ อันนี้เราก็หยุดไปหยุดไลฟ์ไปก็อาทิตย์กว่าแล้ว น่าจะอาทิตย์กว่าแล้วนะคะเนาะ เพิ่มเติมนะคะนี่ อัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็คือปกติแล้วนะคะ ก็จะให้กินหญ้านะคะ แล้วก็ กินหมดนี้นะคะ ก่อนจะค่อยเข้าพาเข้าป่านะคะ เพราะว่าต้องไปหาเติมสมุนไพรในป่าด้วยนะคะ รากไม้นะคะ เป็นสมุนไพรที่เราตัดมาจากทุ่งนะคะ แล้วก็ในป่า เติมกันนะคะ บำรุงนะคะ ช่วงนี้ต้องบำรุง ดู เอาทุกอย่างนะคะนี่ดูนะคะ กินเก่ง
เราก็หยุดได้ประมาณ2 วันแล้วนะครับ2-3 วันแล้วนะครับที่ว่าไม่ถ่ายนะครับไม่ออกน้ำนะครับก็เป็นก้อนจริงๆมา
ตอนนี้เป็นก้อนปกติแล้วนะคะ กินเก่ง กินเก่งขึ้นเยอะแล้วนะคะเนี่ย ดู <laughs> สไตล์การกินยังเหมือนเดิมนะคะ เร่งใบก่อน ออกจากอ้อยก็เป็นหญ้า ออกจากหญ้าก็ไปสับปะรดนะคะหนู
แล้วก็ช่วงนี้ก็อาหารการกินก็ยังว่าแหละครับช่วงนี้
<laughs> ลดน้อยถอยลง
มันจะให้ อุดมสมบูรณ์มันแต่ก่อนมันก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ยังเซฟไว้อยู่นะครับ ไม่ให้ลงตัวมากนะครับ
แล้วก็พยายามนะคะหาอาหารให้เขากินนะคะ
ครับหลายอย่างนะครับ
หลาย ๆ อย่างเป็นพวกต้นไม้ต้นอะไรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าหญ้าก็ลดน้อยถอยลงแล้วนะครับ
หญ้านี้ไม่สูงสักทีนะคะแม่ๆหญ้าแห้งเหี่ยวตายเหมือนเดิมนะคะ
ตกวันเดียวก็วันนี้ก็ร้อนอีกแล้วครับ
ตกเมื่อวันหลายวันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือยังร้อนเหมือนเดิมนะคะหญ้าที่เราใส่ปุ๋ยตอนนี้เราก็ตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาหญ้าทางไหนอีกนะคะ แถวบ้านเขาก็ขายกันเกือบหมดแล้วนะคะ บางเจ้านี่เขาจองไว้เลย <laughs> ไปไม่ทันนะคะ วันก่อนว่าจะไปมัดจำหญ้าให้แม่กำไรเขาบอกว่าเขาขายหมดแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้หญ้าเลย
คักคักกว่าหมอลำนี่แล้วจองขามปี
<laughs> กินตอนนี้ยังไม่เต็มท้องเท่าไหร่เลยนะคะนี่ดูมองตามจะโยนอะไรให้เราอีกไหมเนาะดูก็มองตาม
ป้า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 เอาเงินป้า
จะโยนอะไรให้เราอีกเนาะดูออกจากหญ้าเอาอ้อย อะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ตามไปเป็นรถเรียนนะ